คุณพ่อคุณแม่บ่นมากที่สุดดุที่สุดเนี่ยถ้าจำได้เลยก็น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับรอยสัก คือตอนเด็กๆชอบสักมากอย่าเอาเป็นตัวอย่างนะครับแต่ว่าตอนเด็กๆเนี่ยก็
เอานี่กวน
โตกว่านี้สักนิดนึง
สักเห็นบอกว่ารอยสักท่านผู้ชมดูภาพนี้ดีๆนะครับ รอยสักไม่ได้มีที่เดียวที่แขนขวานะฮะต้นแขนขวาด้วย
ฮะ ฮะ
ดูที่เท้าด้วยครับ
เท้าขวาอันนั้นคืออันแรกเลยครับอันนี้รูปนี้มองไม่เห็นครับอยู่เท้าขวา
อยู่เท้าขวาเห็นอยู่นิดๆ
อยู่ตรงเนี้ยครับ
อ๋อ
อันนี้นี่น่าจะคือกฎหมายนิวซีแลนด์อายุเท่าไหร่ถูกกฎหมายก็วันนั้นเลยครับคือพอผมครบวันเกิดปุ๊บผมไปสักเลยผมอยากสักมาก
เพราะ ขออนุญาตดูได้ไหม มันจะต้องถอดรองเท้าไง
ได้ได้ได้กับเวลาชัยชนะอะไรประมาณเนี้ยเป็น Maori art แล้วก็ยังเด็กมากแล้วก็เพิ่งไปปีแรกแล้วก็กำลังจะกลับบ้านก็กลัวแม่ว่าถ้าตรงนี้นี่แม่เห็นแน่เลยนี่นะตรงนี้แม่ไม่เห็น เล็กที่สุดแต่เจ็บที่สุดเพราะตรงนี้มันกระดูกล้วนๆนึกออกไหม
ทั้งหมดกี่ที่
สามครับ
3
แต่ไม่โชว์ละ
อุ้ยเท่ากันเลย
นี่
สามที่เหมือนกัน
สถานที่เหมือนกัน
ชอบเหมือนกันค่ะอุ้ยชอบเหมือนกัน
ชอบ
อะไร
แต่ของผมไม่
ก็ได้หมดคนเนี้ย
ได้สักนานแล้วครับ
อะไรฮะ
ก็คือถึงได้ สักไปเรื่อยๆได้ถึงแค่จบมปลายอ่ะแล้วคุณพ่อคุณแม่เขาบอกพอได้แล้วนะไม่เอาแล้วไม่ให้แล้ว
เคยดูหมอไหม
ผมเป็นประเภทเลิกสะดวกครับคุณนะไม่ลบหลู่แน่นอนนะครับเพราะว่าบางทีโหราศาสตร์มันก็คือสถิติก็ไม่ได้ปิดกั้น
เข้าใจ ดูหมอกลางรายการเรา
อืม
ได้ไหมครับ
ได้สิครับยินดีเลยครับ สุขภาพคือถามใหญ่ๆถูกว่ามันโอเค
กว้างๆสุขภาพ
สุขภาพโดยทั่วๆไปว่าจะเป็นอย่างไร
อืม
นะฮะถ้าไม่ถามหมอนะฮะมาถามผม
อืม
หยิบมาเลย1ใบครับ โอ้โหได้บุตรแห่งพระอาทิตย์ เพราะฉะนั้นก็ ในเรื่องสุขภาพระวัง2เรื่อง
โอ้โห
เรื่องแรกเลยเกี่ยวกับความร้อนเพราะฉะนั้นเช่นปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้
อืม
ไม่สบาย
อืม
อีกเรื่องหนึ่งคือเกี่ยวข้องกับเรื่องของ กล้ามเนื้อกระดูก
อืม
อันนี้ต้องดูแลนิดหนึ่ง
โอ้โหนี่ตรงแม่นเลย
โดยเฉพาะกล้ามเนื้อกระดูกเนี่ยต้องดูแลหน่อย
อืม
เรียกว่าเอ๊ะเห็นเราแบบแข็งแรงอย่างนี้แต่ต้องระวัง
อืม อืม
วิธีการแก้ไขเนื่องจากได้ไพ่ The Sun ซึ่งเป็นไพ่ที่เป็น
อืม
Best Card
อืม
ก็สวดบทโมละปริต
อืม
ถ้าเกิดเป็นสบายๆเลี่ยงเลี้ยงก็บริจาคค่าไฟเติมน้ำมันตะเกียงถวายหลอดไฟเทียนไขให้สาธารณกุศลให้วัดให้บ้านให้คนยากจน
อืม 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 2 ปีที่แล้วโดนไปเล่นสโนว์บอร์ดแล้วก็คว่ำลงมาแล้วคอหมอนรองคอกระดูกเคลื่อน เขาก็สอดเข็มเข้าไปตรงนี้แล้วก็ไปเจียหมอน
อ๋อ
อ๋อ
รองคอกระดูกให้มันไม่ทับเส้นประสาทครับ
อ๋อเหรอโอ้โ
อือหือ
อันนี้จะต้องระวังนิดหนึ่งซึ่งอาจจะมีโอกาสในการเช่นเขาเรียกว่าอะไรนะฮะผลข้างเคียงหรือผลกระทบหรือ
ห
อืม
ว่าอะไรต่างๆได้
อืม
ในช่วงที่ต้องระวังก็คือ ในช่วงพฤศจิกาแล้วก็ในช่วงปี 2568
อืม
ก็ดูแลสุขภาพนิดหนึ่ง
อืม